สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องธนโชคสตูดิโอมิวสิกนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสั่งสินค้าออนไลน์อีกหนึ่งวิธีนะคะ เหมือนกับเราดูรีวิวจาก YouTube มีคนอื่นมารีวิวเอาไว้นะคะ เหมือนกับอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านแบบนี้นะคะ แล้วเขาหย่อนพิกัดไว้ตรงไหน วิธีการทำทำอย่างไรขั้นตอนมีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะคะ ตามกันมาเลยค่ะทุกคน ค่ะขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่แอป YouTube กันก่อนค่ะ
ความสว่าง ระดับเสียง 81%เตือนความจำนาฬิกทีวี พอดแคสต์ แผนที่ ไลน์ การตั้ง YouTube รายการใหม่ 586 รายการ แต่2ครั้งเพื่อเปิด
ค่ะ เมื่อเราเจอ YouTube แล้วนะคะ เราใช้ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปได้เลยค่ะ
YouTube แคทปุ่ม เล่นในทีวี หรือลำโพง
ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาหารีวิวสินค้าที่เราต้องการในแอป YouTube นะคะ
Lazada ตอนนี้แคทปุ่ม การแจ้งเตือน ค้นหา ปุ่ม
ค่ะ มาที่ช่องค้นหานะคะ
กลับ ปุ่ม ช่องค้นหา ค้นหาด้วยเสียง ไม้กาวดักเส้นผม คำแนะนำประวัติการค้นหา ปุ่ม
ค่ะ เหมือนกับเราต้องการตัวนี้นะคะ ไม้กาวดักเส้นผมลองแตะเข้าไปดูค่ะ
แคทกลับ ปุ่ม
ค่ะ เข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปัดหาคลิปวิดีโอที่เราต้องการดูรีวิวนะคะ
ไม้กาวดักเส้นผม ช่องค้นหา ล่างการค้นหาด้วยเสียงแคทการทำงาน เลือกอยู่ โชว์ ปุ่ม ยังไม่ได้ดู ปุ่ม ดูแล้ว ปุ่ม สำหรับคุณ ปุ่มอัปโหลดล่าสุด ปุ่ม สด ปุ่ม การติดตามไม้ม็อบลูกกลิ้งดักฝุ่นทำความสะอาด เส้นผม ขนสัตว์เลี้ยง ถูกและดี ราคา 99 บาท เครื่องหมายตกใจ 3 อัน ลบ 6 นาที และ 10 วินาที ลบไปที่ช่องลบ1ที่ Channel การดู 1.2 พัน ครั้งลบ 3 เดือนที่ผ่านมาลบเล่นวิดีโอ ปุ่ม
ค่ะ เหมือนเราต้องการคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ
แล้วก็มาดู
โปรแกรมเล่นวิดีโอ หัวข้อ
โอ้โห ดูความสกปรกนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมิงจะมารีวิวไม้ม็อบกำจัดฝุ่นกำจัดผมค่ะ ไม้ม็อบตัวนี้นะคะจะเป็นไม้ม็อบเก็บฝุ่นอเนกประสงค์ค่ะ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับฝุ่นเล็กๆ เวลาที่เราดูดฝุ่นไปแล้วกวาดไปแล้วก็ยังไม่สามารถเอาออกได้นะคะ
โอเคนะคะ เหมือนกับเราดูคลิปวิดีโอจนจบแล้วนะคะ เหมือนกับเราชอบสิ่งที่เขารีวิวในคลิปวิดีโอนี้ และก็ในคลิปวิดีโอเขาบอกว่าได้หย่อนพิกัดเอาไว้ตรงไหน แล้วก็ไปดูนะคะ เหมือนกับคลิปวิดีโอนี้เขาบอกว่าเขาหย่อนพิกัดไว้ตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวเราปัดไปหาคำว่าแสดงความคิดเห็นกันก่อนเลยค่ะ
ยุบวิดีโอ เล่นอัดแคททำการทำวิดีโอกรอบเล่นกรอบวิดีโอเล่นไปแล้วเต็มหน้าจอ ตำแหน่งแทร็กไมม็อบลุกมิงที่ติดตาม และอีก 22 คนไม่ชอบวิดีโอ แชร์ สร้างวิดีโอ ดาวน์โหลด คลิป ปุ่ม บันทึกไปยังความคิดเห็น 12 หัวข้อ
ค่ะ เมื่อเจอช่องแสดงความคิดเห็นแล้วนะคะ แตะ1นิ้ว2ครั้งเข้าไปได้เลยค่ะ
ความคิดเห็น หัวข้อ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะปัดหาลิงก์นะคะ ที่เขาแปะเอาไว้ให้นะคะ
ปิด ปุ่ม เลือกอยู่ ล่าสุด โปรดแสดงความคิดเห็น ปักหมุดโดย มิงที่ชาแนล3 เดือนที่แล้ว @มิงที่ชาแนลหัวข้อย่อย ลูกศรชี้ไปทางข้างขวา พิกัดไม้ม็อบลูกกลิ้งดักฝุ่นทำความสะอาด https เครื่องหมายทับ เครื่องหมายทับโชว์ ee เครื่องหมายทับ a e n p p d c 8 o เครื่องหมายถูก ด้ามจับปรับความยาวได้สะดวกต่อการทำความสะอาดพื้น หรือเพดาน ลินฟโลราเลอร์ เก็บฝุ่น สิ่งสกปรก เส้นผม ขนสัตว์ได้เป็นอย่างดี เพียงกลิ้งลูกกลิ้งบริเวณที่ต้องการทำความสะอาด เช่น โซฟา ผนัง พื้นห้อง เพดาน พรม เฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้าผ้าดอไม้ยางมก กระดาษกาวเป็นแผ่นฟิล์มเคลือบกาว ไม่ทำลายพื้นผิว ช่วยให้ทำความสะอาดได้สะดวกรวดเร็ว ชอบ 2 ครั้ง
โอเคค่ะ นี่ค่ะพิกัดของร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแตะเข้าไปนะคะ
ปักเตือน เปิดด้วย หรือติดตั้งหัวข้อ
โอเคค่ะ มันจะเด้งมาหน้าที่เราจะเปิดด้วยอะไรนะคะ เดี๋ยวเราปัดค่ะ
โครม Google และ Land C ปุ่ม
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดกันด้วยโคมนะคะ แตะ1นิ้ว2ครั้งค่ะ
โครม ที่อยู่ และแถบค้นหา YouTube
อันนี้นะคะเราจะเข้ามาสู่หน้าแอปของ Shopee กันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะปัดอ่านกันนะคะ
ทำงานอยู่ 1 เครื่องหมายทับ13
เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวกันนะคะ ใช้3นิ้วปัดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ ไปหาหน้าที่3ค่ะ
หน้าที่2จาก6หน้าที่3จาก7
โอเคนะคะ หน้าที่3นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวค่ะ
ใช้ดีมาก 708 คลังภาพจากผู้ซื้อ บวก 4,108 U ขีดล่าง S 5 U ขีดล่าง I 59 มีประโยชน์ 6 ตัวเลือกสินค้า A ที่กลิ้ง บวกม้วนกาว คุณ S 5 ดาว ดูรีวิวทั้งหมด 20 คุณอาจจะชอบสิ่งนี้ ดูรีวิวทั้งหมด 28.2 พัน
อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของรีวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งสินค้านะคะ เมื่อเราดูรีวิวเราชอบร้านนี้นะคะ เราจะปัดไปหาคำว่า
เพิ่มไปยังรถเข็น แชทเลย แชทเพิ่มไปยังรถ ซื้อสินค้า
ซื้อสินค้านะคะ จะอยู่มุมด้านล่างนะคะ หาคำว่าซื้อสินค้าแตะ1นิ้ว2ครั้งเข้าไปได้เลยค่ะ
ซื้อสินค้า
ด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นการเลือกตัวเลือกสินค้านะคะ ว่าเราจะเอากี่ชิ้นเอาตัวแบบไหนนะคะ
เพิ่มไปยังรถแชทเลย ซื้อสินค้า ลดจำนวน 1 BT กลิ้งที่กลิ้ง บวกม้วนกาว ม้วนกาว 24 เซนติเมตรที่กลิ้ง บวกม้วนกาว BT กลิ้ง บวกม้วนกาวที่กลิ้ง บวกม้วนกาว
โอเคนะคะ เราจะเลือกอันนี้นะคะ แล้วก็แตะเลยค่ะ
ที่กลิ้ง บวกม้วนกาว
อันนี้เขาจะไม่ขึ้นนะคะ ว่าเราเลือกแล้วหรือไม่เลือกเราจะต้องติ๊กเองนะคะ มันจะต้องแบบดูค่ะ
BT กลิ้ง บวกม้วนกาว 1 ช่องป้อนข้อความจำนวน ลด เพิ่ม ลด จำนวน
อันนี้ก็คือจำนวนนะคะ 1 เดี๋ยวเราจะปัดหาคำว่า
1 ช่องป้อนข้อความ แต่ 2ครั้งเพื่อจำนวนลดเพิ่ม ซื้อสินค้า แชทเลยซื้อสินค้า
ซื้อสินค้านะคะ
ซื้อสินค้า ทำการสั่งซื้อ
โอเคค่ะ นี่เราอยู่กันหน้าช่องทำการสั่งซื้อกันแล้วนะคะทุกคน
ที่อยู่ทนโชคอาเคิร์ชาร์ปไมม็อบตัวเลือกสินค้า 88 x 1 88 บาท
ค่ะ 88 บาทนะคะ ราคาสินค้า
x 1
X1 ก็คือ 1 ชิ้นนะคะ
โค้ดส่วนลดร้านค้า
อันนี้คือโค้ดส่วนลดร้านค้านะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูโค้ดตรงนี้ได้นะคะ
เลือกโค้ดส่วนลดตัวเลือกการจัดส่ง Standard Delivery 37 บาท จะได้รับในวันหมายเหตุ จะได้รับในวันที่ 24 กรัมไก่คอควายลบ25 กรัมไก่คอควาย
จะได้รับภายในวันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคมนี้นะคะ
หมายเหตุ ฝากข้อความถึงผู้คำสั่งซื้อ 125 บาท โค้ดส่วนลดของ Shopee
เดี๋ยวเราจะมาดูโค้ดส่วนลดของ Shopee กันนะคะ
เลือกโค้ดส่วนลด เลือกโค้ดส่วน
มาตรงที่เลือกโค้ดนะคะ
เลือกโค้ดส่วนลดของ Shopee เพิ่มโค้ดส่วนตกลงโค้ดเลือกได้1ส่งฟรี ดอกจัน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นโค้ดส่งฟรีนะคะ
โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำ0 บาท ใช้ได้ก่อน 26 เงื่อนไข โค้ดส่วนลดและโค้ด Coins Cashback เลือกได้1โค้ด Shopee ส่วนลด 50 บาท
โอเคค่ะ เราจะเอาส่วนลด 50 บาทนะคะ แตะค่ะ
ส่วนลด 50 บาท ขั้นต่ำ0ใช้ได้เงื่อนไข ดอกจันเลือกโค้ดตกลง ตกลง
เมื่อแตะแล้วนะคะ ก็กดตกลงค่ะ
ทำการสั่งซื้อ
นี่นะคะ
ตัวเลือกสินค้า 88 บาท x 1 โค้ดส่วนลด เลือกโค้ดส่วนตัวเลือกการ Standard Delivery 30 จะได้รับในวันหมายเหตุ ฝากข้อความคำสั่งซื้อ 125 โค้ดส่วนลดของชับลบ50 บาท ไม่สามารถใช้ลบ50 บาท
โอเคนะคะ นี่ค่ะ ลบ 50 บาทนะคะ
ไม่สามปุ่มสวิตช์วิธีการชำระเงิน เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทาง ช่องทางการชำระเงิน
เรามาที่ช่องทางการชำระเงินนะคะ
การันตีโดย ER ShopeePay เช็คโค้ดโปรรับคืน 500 ยอดเงินใน เปิดใช้งาน เก็บเงินปลายทาง Cash on Delivery บัตรเครดิต เครื่อง Cash on เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทาง
แล้วเลือกเก็บเงินปลายทางนะคะ
เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลาย เปิดใช้งาน เก็บเงิน รับคืน 5 ยอดเงิน เปิดเก็บเงิน Cash on บัตรเครดิต mobile ยืนยัน ยืนยัน
ยืนยันค่ะ
ทำการสั่งซื้อ ทำการสั่งซื้อ ไม่สามารถลบ50 บาท โค้ดส่วนลดของ 125 โค้ดส่วนลบ50 บาท โค้ด125 บาท
จาก 125 บาทนะคะ
โค้ดส่วนลดของลบ50 บาท
ลบ 50 บาทค่ะ
ไม่สามารถใช้ Shopee ปุ่มสวิตช์ปิด วิธีการชำระเงิน เก็บเงินปลายทาง ข้อมูลการชำระ รวมการสั่งซื้อ 88 บาท การจัดส่ง 37 บาท ส่วนลด ลบ50 บาท ยอดชำระเงินทั้งหมด 75 บาท
เรามาดูตรงยอดชำระเงินทั้งหมดนะคะ
ยอดชำระเงินทั้งหมด
ยอดชำระเงินทั้งหมดตรงนี้ค่ะ
75 บาท
75 บาท
ยอดชำระเงินสั่งสินค้า 75 บาท 75 บาท สั่งสินค้า
โอเคนะคะ เราจะสั่งสินค้ากันเลยนะคะ
สั่งสินค้า รอการชำระเงิน
โอเคค่ะ เราการชำระเงินก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสินค้ามาถึงมือแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องธนโชคสตูดิโอมิวสิกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ศูนย์ควบคุม โหมดเครื่องบิน ปุ่มสวิตช์ปิด โหมดเครื่องบิน ข้อม Y Blue ตัวควบปลาย แทร็กก่อน เล่น แทร็กถัดไป ล็อก การสะท้อน ความสว่าง ระดับสี โฟกัส เลือกอยู่ ไฟฉาย เลือกอยู่